เร็ว ตบมือแปะแปะเร็วลูกตบมือแปะแปะเออค่ะ อ่ะลองไปตบมือแปะแปะ อ่ะตบมือตบมือแปะแปะเร็ว ตบมือแปะแปะเออ อ่ะเร็วตบมือให้ดูหน่อยเร็วตบมือไงตบมือไง ตบมือไง ตบมือแปะแปะ เอาเร็วตบมือให้ดูก่อนเลยตบมือแปะแปะ ตบมือ เออหนูเก่งนะ เออหนูเก่งนะเออ อ่ะตบมือ อ่ะเร็วตบมือเร็ว ตบมือให้ดูเร็วเร็วเร็ว เอออ่ะเร็ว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  อ่ะเร็วเร็วเร็วตบมือให้ดูตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะ อ่ะเร็ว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  เร็ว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 เอ๊ะ